ROG Zephyrus เนี่ยมันเป็นโน้ตบุ๊กสำหรับเล่นเกมที่เป็นขวัญใจของใครหลายๆคนเลยนะครับ รวมไปถึงผมด้วยเพราะว่าอันนี้เป็นตระกูลโปรดของแบรนด์ ROG ผมเลยนะครับ เพราะอะไรอย่างแรกด้วยความที่มันเป็น gaming โน้ตบุ๊กสเปคมันก็แรงนะครับ มันสามารถเล่นเกมได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอีกคอนเซปต์หนึ่งของเขาเลยก็คือน้ำหนักที่มันเบากว่า gaming โน้ตบุ๊กปกติ พกพาง่ายด้วย และก็แรงด้วยดีไซน์วัสดุต่างๆ มันก็พรีเมียมด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ตัวนี้มันก็ไม่ใช่โน้ตบุ๊กในกลุ่มราคาประหยัดแต่อย่างใดเนาะ ถ้าคุณมีงบประมาณแบบระดับหนึ่งนะครับ และอยากได้โน้ตบุ๊กที่มันครบๆจริงๆเนี่ยใช้งานได้ทุกด้านเนี่ย ROG Zephyrus จะเป็นคำตอบให้ได้เลย ซึ่งตัวที่ผมเอามาใช้รีวิวในวันนี้ก็จะเป็นรุ่นของปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วนะครับ กับรหัสชื่อรุ่นว่า จี สิบห้า GA ห้าศูนย์สาม นะครับ งานออกแบบบอดี้แรงต่างๆเนี่ยมันจะใหม่ขึ้นมากว่า gen ที่แล้วนะครับและต่างๆมันก็มีขนาดที่เล็กลง แล้วก็น้ำหนักที่เบาลงด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ภายในตัวนี้ ซี พี ยู เป็น AMD Ryzen เก้า ห้าพัน Series นะครับ แล้วก็การ์ดจอเป็น GeForce RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ทั้งหมดนี้น้ำหนักไม่ถึง สอง กิโลกรัม สีเนี่ยมันจะมีให้เลือกอยู่ สอง สีนะครับ ก็คือ Moonlight White ตัวนี้แล้วก็ Eclipse Grey นะครับ ตัวนั้นจะเป็นสีแบบเทาเข้มๆนะ ผมยังไม่เห็นตัวจริงนะ แต่ว่าเท่าที่ผมได้ยินมาเนี่ย เมืองไทยเหมือนว่าเขาจะเอาแค่ตัว Eclipse Grey เข้ามาจำหน่ายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้สีนี้ไม่มีนะครับ ให้ดูเป็นดีไซน์คร่าวๆก่อนเลยละกันนะครับ วัสดุต่างๆมันจะเหมือนกันต่างแค่สีนะครับ ตรงฝาหลังเนี่ยมันเป็นโลหะหมดเลยนะครับ เวลาคุณจับดูคุณจะรู้ว่าเอ้ยวัสดุมันดี แล้วก็มีการเคลือบแบบสารไม่ให้เกิดรอยนิ้วมือมาด้วยนะครับ ถือว่าผมชอบมาก ปกติเนี่ยโน้ตบุ๊กแทบทุกตัว เวลาผมรีวิวผมจะเจอว่า <laughs> ขี้มือขึ้นแบบรื่มเลย แต่ตัวนี้ไม่รู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่ด้วยความที่มันสีขาวอันนี้เราก็ไม่แน่ใจนะว่าใช้ไปนานๆมันจะเลอะหรือเปล่านะครับ แต่เมืองไทยไม่มีสีขาวไม่ต้องคิดมากนะครับ วัสดุโลหะตรงนี้ยิงรูมาเยอะๆ ตรงนี้เป็น dot matrix นะครับ แล้วถ้าคุณสังเกตดีๆภายในซึ่งบอกได้เลยนะครับว่ามันจะมองยากนิดนึง มองในกล้องคงไม่ค่อยเห็นนะครับ ลายภายในเนี่ยมันจะเป็นลาย prism นะครับ หรือง่ายๆเป็นแบบสะท้อนแบบหลังแผ่นซีดีอะไรอย่างนั้นนะผมพูดซะเสียเลยนะครับ ก็ลองนึกภาพกันดูนะครับ ถ้าคุณมองเข้าไปใกล้ก็จะเห็นเป็น pattern ประมาณนั้น เวลาสะท้อนอะไรกับแสงเนี่ยมันจะสวยงามมากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะฮะพลิกดูด้านหน้าก็จะเห็นว่าการพับจอเนี่ยพับได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอย่างนี้นะครับ หมายความว่ามันจะเหมือนกับพวก Ultrabook ที่ออกแบบมาให้คุณนั่งทำงานบนโซฟาอะไรต่างๆได้เลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมว่าก็ทำอย่างนั้นได้เพราะว่าน้ำหนักตัวเนี่ยมันไม่ได้มากนะครับ ไม่ถึง สอง กิโลกรัมคุณยังถือมือเดียวแล้วก็ใช้งานได้โดยที่ไม่เมื่อยเท่าไหร่นะครับ เมื่อยนะแต่ไม่เมื่อยเท่าไหร่นะครับ ในขณะที่น้ำหนักไม่มากแต่แบตเตอรี่เนี่ยมันก็ยังใหญ่ตัวนี้เป็น เก้าสิบ วัตต์ hour นะครับ คุณยังคงสามารถพกพาไปทำงานได้โดยที่ไม่ต้องใช้ที่ชาร์จก็ได้เช่นกัน ด้านข้างเนี่ยเวลาคุณเปิดจอขึ้นมาเกินแบบแนวตั้งอย่างนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าตัว body เนี่ยมันยกขึ้นมานะครับ เป็นสิ่งที่ทาง ASUS เขาเรียกว่า Ergo Lift นะฮะอย่างนี้พวก ZenBook ก็มีเช่นเดียวกันนะครับ หลักๆแล้วเนี่ยจุดเด่นของไอ้ระบบนี้เลยก็คือเวลาคุณเปิดจอกว้างๆอย่างเงี้ยคีย์บอร์ดมันจะชันขึ้นนะครับทำให้เวลาคุณพิมพ์เนี่ยมันจะเข้ามือมากกว่า และสำหรับ gaming notebook อย่างนี้ มันก็มีพื้นที่ให้ดูดอากาศเย็นจากด้านล่างได้มากขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ว่ากันเรื่องการดูดอากาศนะครับ ตัวนี้ดูดเข้าด้านล่างนะครับ มีการปล่อยออกด้านข้างและก็ด้านบนนะครับ ซึ่งด้านบนเนี้ยมันยังอยู่ในระดับเดียวกับฝาพับเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันยิงออกมาเข้าบริเวณฝั่งจอตรงนี้นะครับ ซึ่งมันก็ไม่ได้เป็นลมที่ร้อนมากมายอะไรหรอกครับ แต่เพียงแค่ผมอาจจะรู้สึกรำคาญบ้าง เพราะว่าถ้าเอามือไปอังๆบริเวณแถวๆปุ่มแถวบนเนี่ยจะรู้สึกว่ามีความร้อนอบอวลอยู่พอสมควร หันไปดูที่จอนะครับจะเห็นว่ากรอบเนี่ยบางพอสมควรเลยนะครับ ด้านข้างเนี่ยบางมาก ด้านบนก็บางเช่นเดียวกันอาจจะยังไม่ได้สุดกรอบเหมือนด้านข้าง แต่ว่าอย่างที่เห็นมันไม่ได้มีเว็บแคมให้มานะครับตัวนี้แต่ว่ามันมี noise cancelling microphone ให้มาแล้วนะครับก็ต้องไปซื้อเว็บแคมแยกแต่ว่าไมค์ในตัวเนี่ยมันก็ใช้ได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะฮะจอยังคงเป็นขนาด สิบห้าจุดหก นิ้วตามแพลตฟอร์มของ Gaming Notebook ขนาดมาตรฐานทั่วๆไปในตลาดนะครับแต่พิเศษอย่างหนึ่งไอตัวเนี้ยมันไม่ใช่จอ Full เอช ดี นะครับด้วยความที่การ์ดจอ RTX สามศูนย์แปดศูนย์ ภายในมันขับไหว จอนี้ก็เลยเป็น resolution ทู เค นะครับ สองห้าหกศูนย์ คูณ หนึ่งสี่สี่ศูนย์ และ refresh rate อาจจะยังไม่ได้ซิ่งเท่าพวก Full เอช ดี สามร้อย เฮิร์ตซ์ อะไรอย่างนั้น เพราะตัวนี้เป็น ทู เค refresh rate มันจะ drop ลงมาที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ แต่ถามว่าใช้งานดีไหมอะไรอย่างเงี้ย ผมบอกได้เลยนะครับ ยังดีไม่ต่างกัน ถ้าคุณไม่ได้วางจับผิดข้างๆจริงเนี่ย มันก็ยังดีเหมือนกัน แต่สำหรับผมนะ ผมเลือก ทู เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า ดีกว่า เพราะว่าไอ้เรื่องภาพเรื่องเม็ดพิกเซลต่างๆเนี่ย มันดูนวลตากว่าเยอะจริงๆ panel ตัวนี้นะครับเป็น ไอ พี เอส นะครับ มุมมองการมองเนี่ยทำได้ดีทุกด้านนะครับ มองด้านไหนสีมันก็ไม่เพี้ยน อาจจะมีการ drop ตามแสงสะท้อนที่กระทบกับจอบ้างนะครับ ส่วนค่าขอบเขตของสีที่รองรับของมันเนี่ยมัน ดี ซี ไอ พี ทรี ระดับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณเอาไปทำงานตัวนี้มันก็ตอบโจทย์ได้นะครับสำหรับโน้ตบุ๊กที่มี ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้จัดว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะครับ ความสว่างเป็นยังไงตัวนี้ผมลองเร่งให้มันสูงที่สุดเนี่ยในสตูดิโอเนี่ยถามว่ามันสู้ไหวไหมนะครับ ผมบอกให้เลยว่ามันก็กลางๆแล้วกันนะครับ ยังไม่สามารถชนะไฟสตูที่ถมแรงๆของผมได้ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าคุณออกไปข้างนอกเนี่ย ผมว่ามันก็อาจจะยังสู้ไม่ไหวนะครับ ในกรณีที่เป็นวันที่แดดจัดๆลงมาด้านล่างนะครับ บริเวณแผงคีย์บอร์ดบ้างนะครับ จะเห็นว่าตัวนี้ก็เป็น texture เดียวกับด้านหลังแต่ว่ามันจะเงาเงากว่านิดนึง เพราะตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันไม่ใช่โลหะนะครับ อันนี้งานประกอบโดยรวมวัสดุผมว่าดีนะครับ แต่ว่ามันจะมีข้อติเล็กน้อยเลยก็คือเวลาคุณจับเนี่ย ได้ยินไหมมันจะเหมือนมันมีเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บนิดนึง ไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าตัวนี้เป็น prototype หรือเปล่านะครับ อันนี้ไม่ขอฟันธง ผมแนะนำว่าคุณจะตัดสินใจได้ว่างานประกอบดีหรือว่าไม่ดีต่อเมื่อคุณไปจับตัวจริงที่ร้านเท่านั้น layout ของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันอยู่ตรงกลางเป๊ะๆเลยนะครับ ซึ่งการออกแบบจัดวางปุ่มและขนาดต่างๆเนี่ยเหมือนเขารับฟังความคิดเห็นของเราหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมไม่ค่อยเห็นใครเขา ว่ากันนะมีแต่ผมเนี่ยว่าอยู่คนเดียว อย่างแรกเลยที่ผมว่าสมัยก่อนเลยก็คือไอ้ปุ่มตัวหนอนเปลี่ยนภาษาหลายๆตัวเนี่ยมันมีขนาดเล็กกว่าตัวอื่น เพราะว่าคนไทยชอบใช้ตัวเนี้ยในการเปลี่ยนภาษาใช่ไหมตอนนี้เขาก็ให้มาในขนาดเท่าปุ่มอื่นแล้วนะครับ ลูกศรบางทีมันอาจจะมีขนาดที่แตกต่างกันทำให้กดผิดบ้าง หรือว่าใช้งานแรก ๆ ไม่ชินอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะครับ ตัวนี้ก็แก้ปัญหามาแล้วนะครับ ทุกปุ่มมีขนาดเท่ากันนะครับ แล้วก็มี hotkey อะไรต่างๆ ให้มาครบเลย พูดง่ายๆนะครับ ถ้าคุณมาใช้โน้ตบุ๊กตัวนี้คุณไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยนะครับ ใช้ครั้งแรกก็ชินทันทีแหมพูดเหมือนเรามีความสำคัญมากขนาดนั้นนะเนาะ ASUS ก็เคยดูรีวิวเราหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับ แต่อ่ะเอาเป็นว่าเขาอาจจะมีทีม research คิดค้นมาแล้วว่าคีย์บอร์ดแบบนี้ใช้งานแล้วมันดีมากกว่า gaming โน้ตบุ๊กใน gen ก่อนๆนะครับ ส่วน feeling ตัวนี้เป็นยังไงนะครับ ผมว่ามันจะลึกหน่อยนะครับ มันจะลึกกว่าตัว Zephyrus ใน gen ที่แล้ว ตัวนี้มันอยู่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดมิลลิเมตรไอ gen ที่แล้วนี่เท่าไหร่ผมไม่แน่ใจ แต่ว่าจากที่ลองใช้งานเนี่ยรู้สึกว่าเออมันลึกแล้วเวลาคุณพิมพ์งานยาวๆเนี่ยมันไม่ค่อยเมื่อยนะครับ เวลาเล่นเกมผมอาจจะรู้สึกว่ามันลึกไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าการกดลงไปกว่าจะสุดเนี่ยมันจะช้ากว่าพวกคีย์บอร์ดแบบตื้นๆ แต่ว่าผมพิมพ์งานเยอะกว่าเล่นเกม ผมก็เลยชอบแบบนี้นะครับ และการตอบสนองการ feedback อะไรต่างๆ ก็ทำได้ดีพิมพ์ยาวๆ ไม่มีหงุดหงิดยิ่งกดยิ่งมัน ส่วนด้านบนตรงนี้นะครับก็จะเห็นว่ามี hotkey อยู่ สี่ อันนะครับ นั่นก็คือการหรี่เสียงเร่งเสียงปิดไมโครโฟน หรือว่ากดเข้า ROG Armoury Crate นั่นเองนะครับ ตรงนี้ดีนะ เพราะว่าไม่ต้องมาคอยกด เอฟ เอ็น นู่น เอฟ เอ็น นี่นะครับ ถึงแม้ว่าไฟคีย์บอร์ดกับความสว่างหน้าจอยังต้องทำอยู่ก็ตามนะครับ แต่ว่าหลักๆ แล้วคุณก็คงหรี่เสียงเร่งเสียงบ่อยกว่าใช่ไหมปุ่ม power ตรงนี้นะครับ จะเห็นว่ามันเป็น texture ที่เป็นคล้ายๆพลาสติก แต่ว่ามีความสักๆนิดนึงนะครับ ภายในเนี่ยมันเป็น combo fingerprint scanner ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาล็อกอินเนี่ยสแกนลายนิ้วมือเข้าตรงนี้ได้เลยนะครับ นอกจากนั้นน้ำหนักการกดเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าจะลั่นไปโดนนะครับ เพราะว่าคุณต้องกดแรงพอสมควร ส่วนด้านข้างของตัวคีย์บอร์ดเนี่ยมันจะเป็นลำโพงนะครับ อย่างที่เห็นเลยว่ามีขีดอยู่ตรงนี้มันจะมี tweeter อยู่ภายใต้นี้นะครับ ทั้งหมดตัวนี้มีลำโพงอยู่ หก ตัวนะครับ แล้วก็มีด้านล่างอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณภาพเสียงเป็นยังไงนะ ตัวนี้ผมว่าเรื่องความดังเนี่ยโอเคเลยนะครับ โทนเสียงกลางก็ดีนะครับ แต่ว่าโทนเสียงต่ำตัววูฟเฟอร์เนี่ยผมว่ามันยังไม่ได้มีคลื่นความถี่ต่ำออกมามากมายเท่าไหร่นะครับ โดยเฉพาะการฟัง อี ดี เอ็ม อะไรต่างๆ โอเค มันอาจจะยังไม่สะใจ แต่ถ้าคุณฟังเพลงป๊อปทั่วๆไปอะไรอย่างเงี้ยที่เน้นเสียงร้อง ตัวนี้ถือว่าฟังเพราะอยู่ฮะ อีกอย่างเลยที่ผมชอบสำหรับลำโพงตัวนี้ก็คือมันเป็น Dolby Atmos นะครับ ระบบของเขามันก็จะมีแบบเหมือนจำลองให้เสียงมันลอยๆขึ้นมาเป็น surround รอบๆตัวเราอย่างเงี้ย เวลาคุณเล่นเกมจะรู้สึกว่ามันแยกมิติได้ชัดเจนกว่าโน้ตบุ๊กทั่วไปอยู่พอสมควร Touchpad ด้านล่างนะครับมีขนาดเรียกว่าใหญ่เลยนะครับ ใหญ่กว่าโน้ตบุ๊กปกติพอสมควรทำให้คุณมีพื้นที่ในการลากได้เยอะนะครับ ถ้าคุณปรับเมาส์ช้าๆ คุณก็ยังคงสามารถลากข้ามจอได้อยู่และ texture ตัวนี้มันเป็นกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเป็น texture ที่ดีที่สุดที่ใช้ในโน้ตบุ๊กได้แล้วนะครับ การกดเป็นยังไงนะ ผมว่าคุณยังคงต้องใช้ สอง มืออยู่นะครับ เพราะว่าถึงแม้มันจะกดได้ตรงนี้ แต่ว่าน้ำหนักการคลิกลงไปเนี่ยถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าคุณจะใช้มือเดียวเนี่ยผมว่ามันยังใช้ได้แค่ครึ่งล่างก็คือเวลากดนิ้วชี้นิ้วเดียวอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าคุณจะล่างถึงด้านบน ผมว่ายังคงต้องวางนิ้วโป้งด้านล่างในการกดอยู่นะครับ ส่วน gesture อะไรต่างๆเนี่ยมันก็ตามสไตล์ของ Windows Precision Trackpad แหละ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ I O ตัวนี้จะเห็นว่ามันเริ่มที่ช่องระบายความร้อนออกมานะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะผมยังไม่ค่อยชอบแบบนี้เท่าไหร่ เพราะว่า ดี ซี in ของมันเนี่ยมันอยู่หลังช่องระบายความร้อนนะครับ เวลาคุณเสียบสายสายมันก็จะลากออกมาทำให้มันดูเกะกะสายตา แล้วไปกระตุ้นความเป็น โอ ซี ดี ของผมออกมานิดนึงเหมือนกันนะครับ ผมอยากให้ไอ้รู ดี ซี in เนี่ยมันย้ายมาอยู่ตรงนี้มากกว่านะครับ เพราะว่าจะได้ต่อออกไปเลยถูกไหมแต่ว่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่า layout ของ mainboard ภายในมันเป็นยังไงนะ ต่อมาจะเห็นว่ามีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็จะมีช่อง อาร์ เจ สิบห้า Gigabit LAN ยู เอส บี Type A นะครับ อันนี้เป็น สิบ Gigabit แล้วก็ Type C สิบ Gigabit สอง ช่องนะครับ พร้อม Display Port ทั้งคู่เลย จะเสียบช่องไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับ เหมือนกัน สุดท้ายจะเป็นช่อง สามจุดห้า หูฟังไมโครโฟน ซึ่งผมว่ามันอยู่ล่างมากๆเลยตรงนี้ต่ำมาก ส่วนฝั่งขวานะครับ มี Type A Super Speed สิบ Gigabit นะครับ แล้วก็มี Micro เอส ดี Card Reader นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นมาตรฐานใหม่นะครับ อ่านได้ สามร้อย กว่าเมกเลยนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นช่อง Kensington Lock นะครับ ผมขอตินิดนึงนะครับ ใจจริงถ้าเป็นโน้ตบุ๊กในกลุ่ม segment ระดับนี้ผมว่าคนที่เอาไปใช้เนี่ยน่าจะเป็น creator นะครับ ซึ่ง creator ส่วนใหญ่เขาจะใช้พวกกล้อง ดี เอส แอล อาร์ อยู่แล้วถูกไหม และ ดี เอส แอล อาร์ เนี่ยมันเป็น เอส ดี card ขนาดมาตรฐานนะครับ ไม่ใช่ไมโครนะครับ ตัวนี้น่าจะให้ช่อง เอส ดี card ใหญ่มามากกว่าอ้อแล้วเมื่อกี้ผมลืมพูดไปอย่างหนึ่งนะครับ ไอช่อง ยู เอส บี-C ด้านข้างเนี่ยมันสามารถเสียบชาร์จเป็น ยู เอส บี Power Delivery ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ หมายความว่ายังไง หมายความว่าเวลาคุณเล่นเกม หรือว่าต้องการใช้ตัวเครื่องให้เต็มประสิทธิภาพเนี่ย คุณต้องเสียบไอช่อง ดี ซี in ตัวนี้นะครับ แต่ว่าอะแดปเตอร์มันจะมีน้ำหนักประมาณเกือบเกือบหกร้อย กรัมนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้ต้องการจะเล่นเกม หรือว่าใช้การ์ดจอให้มันเต็มที่เท่าไหร่เนี่ย อยากจะพกออกไปทำงานเฉยๆนะครับ คุณเอาที่ชาร์จ ยู เอส บี พี ดี มาเสียบชาร์จตรงนี้ได้เลยนะครับ รองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อย วัตต์นะครับเขาไม่ได้มีให้มาเนาะ แต่ว่าคุณก็ไปซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้ในตลาดมานะครับ จะใช้ หกสิบห้า วัตต์หรืออะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่เลยขึ้นอยู่กับความเร็วแล้วก็ความช้าในการชาร์จที่คุณต้องการอะดูด้านล่างนะครับ คุณจะเห็นว่ามันมีช่องโล่งๆอยู่ สอง ช่องตรงนี้นะครับ ก็เป็นช่องที่อยู่ของพัดลมนะครับ ภายในเนี่ยพัดลมตัวละ แปดสิบสี่ ใบนะครับ มี heat pipe หก เส้น ให้ทั้งการ์ดจอ ให้ทั้ง ซี พี ยู ให้ทั้ง วี อาร์ เอ็ม และให้ Memory ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ จากการทำ stress test ที่ผมเอาไปลองมาเนี่ยด้วยโปรแกรม NiceHash นะครับ ผมก็พูดง่ายๆนะครับ ลองเอาไปขุดไอ้ Ethereum นะฮะผ่าน NiceHash นะครับ ทิ้งไว้หลายชั่วโมงเหมือนกันนะครับ ในห้องที่อบๆ ไม่ได้มี Airflow ไม่ได้มีหน้าต่างอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เอาอยู่นะ เพราะว่าอุณหภูมิ จี พี ยู เนี่ยไม่ว่าห้องจะร้อนแค่ไหนกลางวันแสกๆ ก็ไม่เกิน เจ็ดสิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ ในขณะที่ตัว Thermal Conductivity ของเขาหรือว่าที่หลายคนอาจจะเรียกว่าซิลิโคนเนี่ย ตัวนี้มันไม่ใช่ซิลิโคนนะครับ มันเป็น Liquid Metal ของทาง Thermal Grizzly นะครับ อันนี้ผมชอบมากๆ เพราะว่า หลายคนอาจจะซื้อมาเปลี่ยนเองได้ แต่ว่าบอกได้เลยนะครับว่ามันเปลี่ยนยากมากนะครับ แต่ตรงนี้ ASUS เขาให้มาแล้วเลย ต่อที่สเปคกันบ้างนะครับ ตัวนี้ไม่เบาเลยนะครับ อย่างแรก AMD Ryzen เก้า นะครับ ซี พี ยู เขาเป็นรหัส ห้าพันเก้าร้อย เอช เอส นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็น เจ็ด นาโนเมตรตัวใหม่ที่เป็นชื่อ codename ว่า Sasong แล้วนะครับ แล้วก็มีจำนวน core ที่ แปด core กับ thread ที่ สิบหก thread นะครับ เอาไปเล่นเกมเหลือนะครับ ตัดต่อวิดีโอเหลือแน่นอนนะครับ core thread เยอะขนาดนี้นะครับ ส่วน Memory เนี่ยก็ไม่ต้องไปอัพเพิ่มนะครับ เพราะว่าให้มาเต็ม max เต็มสล็อตของเขาแล้วนะครับ สามสิบสอง กิกะไบต์ ดี ดี อาร์ โฟร์ แบบ Dual Channel นะครับ bus สามพันสองร้อย ซึ่งตัวหนึ่งเนี่ยมันจะเป็น on board ส่วนอีกตัวหนึ่งมันจะเป็น เอส โอ ดี เอ็ม เอ็ม ให้มานะครับ แต่ก็ตามเว็บที่เขาเขียนมาเนี่ยมัน max ที่ สามสิบสอง ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปศึกษาเรื่องการอัปเกรดอะไรแต่อย่างใดนะครับ ส่วนของกราฟิกการ์ดหรือว่าการ์ดจอเนี่ยสุดเช่นกันนะครับ GeForce RTX สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ for laptop นะ ไม่ได้ สามศูนย์แปดศูนย์ แรงเท่าของ desktop นะ แต่ว่าสำหรับโน้ตบุ๊กตัวนี้ก็เป็นระดับท็อปแล้วนะครับ ด้วยค่า CUDA Core หรือว่า Shader ที่ หกพันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หน่วยนะครับ แล้วก็ Memory ที่ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เมกะไบต์นะครับ แน่นอนว่าความแรงอาจจะไม่ได้แรงเท่าของฝั่ง desktop นะครับ แต่ว่าในความเป็นแล็ปท็อปกับจอ ทู เค เอาอยู่ ส่วน storage หรือว่าความจุภายในนี้ให้มาที่ หนึ่ง เทราไบต์นะครับ อย่างที่เห็นเลยว่า format แล้วเหลือประมาณ เก้าร้อยสามสิบสาม กิกนะครับ ซึ่งความเร็วเนี่ยไม่ต้องสืบไม่ต้องอัพเพิ่มนะครับ ค่า read สามจุดหก กิก ค่า write สามจุดหนึ่ง กิก อย่างนี้นะครับ เอาไปทำงานอะไรมันก็เหลือเฟือทั้งนั้นแหละ เริ่ม benchmark กันเลยนะครับ ด้วย สาม ดี Mark กันก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็กซ์ สิบสอง Port Royale ซึ่งเป็น ดี เอ็กซ์ อาร์ หรือว่า ดี เอ็กซ์ สิบเอ็ด อย่าง Fire Strike Extreme และ Fire Strike ธรรมดาเนี่ยก็ทำคะแนนได้อย่างน่าประทับใจ ด้วยความที่คุณเห็นแบบ Time Spy แตะหมื่น แล้วก็ Fire Strike ธรรมดาทะลุ สองหมื่น ไปได้เนี่ยคิดได้เลยนะครับว่ามันยังสามารถเล่นเกมได้อีกนานมากๆ ส่วนเกมคร่าวๆผมก็ลองเล่นมา สาม เกมที่มันมี benchmark เนาะเพราะว่าผลการทดสอบต่างๆ มันจะได้คุมได้นิ่งไงอันแรกเลยนะครับ Shadow of the Tomb Raider นะครับ ปรับ Ultra นะครับ เปิด ดี เอ็กซ์ อาร์ เปิด ดี แอล เอส เอส แบบสุดทุกอย่างนะครับ และ Resolution เล่นตามจอนะครับ เป็น ทู เค เฟรมเฉลี่ยได้ประมาณ หกสิบห้า นะครับ ต่อมาเป็น Red Dead Redemption ทู นะครับ อันนี้ปรับไว้ที่ Max หรือว่าสูงสุดเช่นเดียวกัน แล้วก็มีการปิด VSync แค่นั้นนะครับ อย่างที่เห็นว่า ทู เค ทำได้ประมาณ ห้าสิบแปด เฟรม โดยเฉลี่ยก็ใกล้เคียง หกสิบ ถือว่าลื่นอยู่นะครับ และสุดท้ายเป็นเกม Assassin's Creed Valhalla นะครับ Ultra High ครับ สูงสุดเช่นเดียวกัน ทู เค เฉลี่ยประมาณ ห้าสิบห้า เฟรม สรุปเลยนะครับสำหรับเจ้า Zephyrus จี สิบห้า ตัวใหม่นี้รหัสที่ชื่อว่า GA ห้าศูนย์สาม เนี่ยก็เป็นโน้ตบุ๊กที่ผมชอบเลยนะ เพราะว่ามันคือมันอยู่ในระดับครบครันทุกอย่างดีกว่านะครับ ทั้งเรื่องความแรงเนี่ย ความแรง RTX สามศูนย์แปดศูนย์ มันดันจอ ทู เค หนึ่งร้อยหกสิบห้า เฮิร์ตซ์ ได้แบบสบายๆนะครับ และใช้งานจริงรู้สึกว่าจอมันสวยด้วย มันลื่นด้วยนะครับ น้ำหนักตัวเครื่องแน่นอนว่ามันไม่ได้เบาเหมือน Ultrabook อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ว่าจากที่ผมลองใช้งานมันก็ไม่ได้หนักจนน่ารำคาญจนพกพาแล้วโอ้ยเมื่อยอะไรแต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจะมีข้อติเล็กน้อยเลย งานประกอบตัวนี้วัสดุดีจริงแต่ว่า มีออดแอดออดแอดอันนี้ไม่รู้ว่าเป็นเฉพาะตัวหรือเปล่านะครับแนะนำว่าลองไปดูตัวจริงก่อนนะครับอื่นๆนะสีตัวสีเทาเนี่ยผมยังไม่เห็นนะมันเป็นยังไงแต่ว่าจากสีขาวที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยวัสดุมันแบบไม่เกิดรอยนิ้วมือได้ง่ายนะครับแต่ว่าถ้ามือคุณดำๆมีเหงื่อๆมาจับนี่ก็ไม่รู้นะครับตัวใครตัวมันเช่นเดียวกันนะฮะอื่นๆไม่มีอะไรให้ตินะครับตัวนี้เพราะว่ามันให้มาครบทุกอย่างทั้งความแรงทั้งการพกพาทั้งความอิสระในการชาร์จชาร์จผ่าน พี ดี ก็ได้ แล้วจอมันสวยระบบเสียงถือว่าโอเค touchpad ดีตัวคีย์บอร์ดดีนะครับแต่ราคาไม่รู้นะครับถ้าให้ผมเดาเนี่ยมันก็ไม่เบานะครับเพราะว่าณเวลาที่ผมถ่ายเนี่ยผมได้เครื่องมาประมาณหนึ่งอาทิตย์เกือบเกือบสองอาทิตย์ก่อนที่จะเปิดตัวด้วยซ้ำ